จากรูปนะคะภูเขาลูกนี้นะคะเป็นเขาอาถรรพ์นะคะเพราะว่าจะมีคนโบราณที่เขาเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าที่นะคะที่จะสัมผัสได้ว่าถ้าหากไปหาของป่าในภูเขาลูกนี้นะคะก็อาจจะมี ชะตาที่เขาเรียกว่าเดินพลัดหลงป่าได้แล้วก็มีการหลงทางแล้วก็อาจจะไปเสียชีวิตในป่าหรือในเขานี้ได้นะคะเพราะว่าเขาลูกนี้เนี่ยนะคะเป็นเขาอาถรรพ์เพราะว่าเหตุที่อาถรรพ์เนี่ยเนื่องจากว่าดิฉันเห็นเป็นภาพคล้ายๆที่คนโบราณเรียกว่าเสือสมิงนะคะ ที่เขาบอกว่า จะแปลงร่างเป็นคนก็ได้จะแปลงเป็นเสือก็ได้นะคะดิฉันสัมผัสได้ว่าเป็นเขาที่มีอาถรรพ์มีเสือสมิงพรายสิ่งสถิตปกปักรักษาอยู่ถ้าใครที่พูดจาไม่เพราะพูดไม่ดีประหลัดสามหาวหรือว่าไปปัสสาวะอุจจาระบริเวณบนเขาลูกนี้นะคะก็จะทำให้เกิดอาเพศหรือว่าเกิดเหตุร้ายไม่ดีได้หรือว่าทำอะไรไม่ดีบนเขาลูกนี้เจ้าป่าเจ้าเขาเขาไม่ได้ทำร้ายนะคะเขาไม่ได้ลงโทษแต่ว่ากฎแห่งกรรมจะลงโทษแต่เรียนให้ทราบนะคะว่าเขาลูกนี้เนี่ยขนลุกมากเพราะว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่คือเสือสมิงพรายนั่นเองค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณเจนสัมผัสได้จากการดูเพียงรูปภาพของแขกรับเชิญเพียงเท่านั้น ซึ่งคุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และเมื่อคุณเจนเข้ามาในสตูดิโอแล้ว เธอจะสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาในเขาอาถรรพ์ได้อย่างไรบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอดูจากรูปภูเขาลูกนี้นะคะ ดูสภาพป่าสมบูรณ์มากเลยนะคะ มีความสวยงามมาก แต่เขาลูกนี้ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าจะมีเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่อยู่ในภูเขาลูกนี้ แต่ที่น่าขนลุกมากคือตอนที่ใช้ญาณทิพย์สัมผัสภูเขาลูกนี้ค่ะ มันจะมีอยู่อันนึงนะคะนอกเหนือจากเจ้าป่าเจ้าเขาอันนี้น่ากลัวอยู่ค่ะเขาเรียกว่า เสือสมิง เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะที่เขาบอกว่าสามารถแปลงเป็นคนได้สามารถแปลงเป็นเสือก็ได้และออกหากินกลางคืนเอาง่ายนะคะถ้าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เปิดเขาอะถ้าจะเปิดทำพิธีเปิดเขาหรือว่าพิธีเปิดป่าเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ทำดีๆเนี่ยจะมีเหตุว่า อ่ะคนอาจจะพลัดหลงหรือว่าไปไปตายในภูเขาลูกนี้ได้เพราะว่ามันมีเพราะว่ามีเจ้าที่ที่ดุท่านจะไม่ชอบอยู่ประมาณสามเรื่องก็คือหนึ่งการ ถ่ายปัสสาวะหรือถ่ายของเบาของหนักอะค่ะ ลดต้นไม้หรือลดภูเขาอันนี้เขาจะโกรธมากแล้วก็อันที่สองนะคะก็คือเรื่องของการพูดจาประหลาดสามหาวหรือพูดไม่เพราะนะคะ สามก็คือว่าไปเอาสิ่งของในนี้ออกมา คือเขาจะโกรธมากเพราะที่เนี่ยมีเจ้าป่าเจ้าเขาที่ท่านปกปักรักษาผืนผืนภูเขาลูกนี้อยู่ แต่ที่น่าขนลุกคือ เสือสมิงเนี่ยแหละค่ะที่ที่ขนลุกตรงนี้ค่ะ
คุณเจนอย่างนี้ครับ คนนี้ชื่อคุณผักนะครับ คนนี้ชื่อว่าคุณแว่น
นี่คือสิ่งที่คุณเจนสัมผัสได้ และหลังจากที่คุณกฤษถ่ายทอดเรื่องราวความอาถรรพ์ของภูบักโงนให้คุณเจนได้ฟังแล้ว เธอจะสามารถช่วยให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ
กรณีที่จะเปิดเป็นสถานท่องเที่ยวเปิดได้ค่ะ แต่ต้องทำพิธีบอกเล่าดีๆ คือ